ส่งผลงานครับ หลายแต้มนะครับวันนี้ จะใส่บิ๊กๆนะครับ เก็บกิโลนะครับ ยังหมานเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้ออกหมายไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะครับได้ลงน้ำนะครับเดิน ได้เดิน หาตาม ตลิ่งนะครับไม่สะดวก ผมไม่ได้ซื้อไอ้ <coughs> ขาจับกล้องมานะครับ เดี๋ยวไว้ โอกาส หน้านะครับเตรียมความพร้อม แล้วค่อย ถ่ายตอนไปจับน้ำ แล้วก็มีไซส์ นี้เก็บสองกิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้กิโลกว่านะ ไซส์นี้กิโลกว่านะครับ อย่างโหดนะครับ ยักษ์ แล้วก็มี ไซส์นี้ น่าจะกิโลนะครับตัวนี้ ผลงานก็ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ จัดเรียงนะครับ นี่ก็เป็น เชือกฟางนะครับเชือกฟางเรามัด เพิ่งมัดเสร็จนะครับรอส่งลูกค้านะครับ ก็ตัวไหนที่มัน เนื้อไม่เต็มเราก็จะเอาลงสระนะครับ <coughs> ก็ถือว่า <coughs> ใช้การได้นะครับโอเคนะครับไม่มีปัญหา ละลานเลยนะครับ ดูแล้ว เพลินตาเลยครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้นะครับพรุ่งนี้ผมจะมัดนะครับ วันนี้ยังไม่มัดนะครับเพราะว่าต้องหาตัวช่วยนะครับมาช่วยมัดตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้สองตัวนะครับตัวเมียตัวนี้มัดเองได้นะครับ เพราะว่า มัน ใหญ่เกินเราก็ สู้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเราต้องได้รัดเชือก ตัวนี้นะครับพรุ่งนี้จะหาตัวช่วยนะครับมาช่วยมัด แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวใหญ่ ครับแล้วก็ตัวเมียตัวนี้ มัดเองนะครับ จะมัดเองลองดูนะครับ ไม่เกินความสามารถ ก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บแต้ม มาให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ไม่ได้ ห่างหายไปไหนนะครับยังล่าเหมือนเดิมนะครับ ยังล่าปูเหมือนเดิม วัน ยังล่าปูเหมือนเดิมนะครับ เดือนเจ็ดนะครับ วันที่ เดือนเจ็ดวันที่สิบ ห้านะครับ สี่สิบห้านะครับ ที่ไปจับมานะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ส่ง ส่วนไอ ตัวใหญ่ที่ผมว่านี่พรุ่งนี้ค่อยมัดนะครับแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวเมียนี้นะครับ พรุ่งนี้ค่อยจัดการนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าได้ ออกหมายดีๆยังไงเดี๋ยวผมจะ เอาขาตั้งกล้องไปนะครับแล้วก็ หาวิธีการ ถ่ายนะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่าเวลาผมไปจับ จับยังไงนะครับ แล้วก็หา หายังไงนะครับส่วนมากก็ จะออกกลางคืนนะครับออกกลางคืนพอได้ พอได้จับนะครับแล้วก็ไอ้โง่ก็ใส่ ประมาณสองหลังสามหลังนะเพราะว่าใส่เยอะตอนนี้มันเป็นแมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนเราลงน้ำไม่ได้นะครับ ก็จะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด สิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้นับไม่หมดหรอก <laughs> เยอะเกินนะครับ ผมก็รีวิวคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไง เราติดตามตอนต่อไปนะครับผมก็จะออกหมาย เหมือนเดิมนะครับทำ จับปูให้พี่น้องได้ดูเหมือนเดิมนะครับ ก็ ยังไงก็ฝาก พี่น้องนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กด ไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ติเตียนผมมาได้นะครับ ยินดีรับฟัง ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ทุกๆคำถามนะครับ ก็ผมก็ ขอจบการรีวิว เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะ จับปูเอาใส่ ตู้กระจกนี้นะครับ พอดีผมทำตู้กระจกไว้นะครับ เราก็จะลำเลียงปูจากตรงนี้นะครับ มาใส่ไว้ ไว้ตู้กระจกนะครับ รอพรุ่งนี้ รอพรุ่งนี้จำหน่ายนะครับ แล้วก็คัดแยก คัดแยกตัวอ่อนตัวแข็งนะครับ ก็จะ เอาคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับ ก็ที่ผมดูนี่ก็มีตัวอ่อนบ้าง ตัวแข็งบ้างก็มีนะครับ ผสมกันไป แต่ว่าตัวอ่อนเราก็สามารถที่จะ เอาลงสระได้นะครับ เราพอเรา เราก็มีสระ สระเลี้ยงปูของเราเองนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวอ่อนนี้ลง เลี้ยงสระนะครับ ลงไปที่สระได้ นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ยังไงก็ฝาก เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็จะ รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เดี๋ยวยังไง ค่อยติดตามกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ